เป็นไงหมูเด้งๆคราวที่แล้วผมมาชิมไปแล้ว วันนี้ผมก็เลยมาขอเขาถ่ายคลิปเลยไม่ได้นัดล่วงหน้าครับมาขอถ่ายเมื่อกี้นี่เลย นะก็เลยไม่รู้ว่ามีเมนูแนะนำอะไรบ้างนะครับไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก็คือมาแบบจะๆเลยครับลูกไข่มันเด้งเนี่ยดึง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 น่ากินมาก โอ้โหคุณเอ้ยเดี๋ยวทะลุกล้องให้ดูเลยไหม
อันนี้คือมะนาวแท้ๆ ไม่ผสมอะไรทั้งสิ้น ไม่ว่ามะนาวจะถูกจะแพง
ก็ใช้มะนาวแท้ๆ
ที่นี้รับประกันว่ามะนาวแท้ มะนาวลูกละ8 บาทก็ใช้มาแล้ว
<laughs>
น้ำซุปที่นี่ไม่มีชูรส
ไม่ใส่ชูรส ใสๆแบบนี้แล้วแม่ค้าบอกว่าไม่ใส่ชูรส
ในนี้จะเต็มไปด้วยเล้ง
อ๋อสำหรับคนไม่กินชูรสผมแนะนำมาร้านนี้ได้เลย สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับวันนี้ผมมาที่ร้านนี้ครับตามที่เห็นเลยครับก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตาโตครับ คราวที่แล้วผมมาชิมไปแล้วนะแล้วก็วันนี้จะมาถ่ายคลิปให้ได้ดูผมดุยๆมาถึงจอดรถแล้วก็ขอเขาถ่ายคลิปเลยไม่ได้บอกล่วงหน้านะ เดี๋ยวบอกพิกัดก่อนอันนี้ยังเป็นอำเภอเมืองอยู่นะครับตำบลบางกร่างครับแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับซอยบางกร่างตรงนู้นเป็นบางกร่าง53ครับแล้วเดี๋ยว มาดูนี่มาดู รสชาติข้าวอร่อยดีครับจี๊ดจ๊าดดี ก๋วยเตี๋ยวต้มยำตาโตอร่อยดีครับนี่ตามป้ายนี่เลยแล้วก็เนี่ย เห็นไหม คุณก็ไป search หาเอาก็แล้วกันยังไงก็ไม่มีหลงครับถ้าเกิดมาที่นี่ แล้วก๋วยเตี๋ยวที่นี่รสชาติเด็ดครับ เดี๋ยว <laughs> แม่ค้าสวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปครับ
ใช่
<laughs> เมื่อกี้แม่ค้าตกใจนิดหน่อย <laughs> แม่ค้าผมถามก่อนที่นี่ขายอะไรบ้างเป็น มีเมนูอะไรบ้าง
ถ้าเป็นเมนูหลักคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ค่ะ แต่ก็จะมีเสริมเลือดหมู ต้มเลือดหมูข้าวต้มโจ๊ก
ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยว
35 บาท
35 บาท ถ้าเป็นพวกต้มเลือดหมู
40 บาท
40 บาทประมาณนั้น แล้วแม่ค้าผมถามก่อนเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ8 โมงเช้าถึงบ่ายโมงครึ่ง
แล้วก็เบอร์โทรมีไหมครับ
นี่ค่ะ
ขอเบอร์โทรเลยครับ
089
089
799
799
2234 ค่ะ
2234แม่ค้าเอางี้ผมเอาเป็นบะหมี่ต้มยำครับ ถ้วยหนึ่ง นะแล้วก็เอาเป็นแห้งด้วยงั้นดีกว่าครับ
ให้แม่ค้าแนะนำได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวจัดให้ชามเดียวอิ่มจุกๆอ่า
อิ่มจุกๆเลย ประมาณนั้นนะ
อ่า
โอเคตามนั้นครับ
ค่ะ
อันนี้ว่าเป็นเมนูแนะนำที่แม่ค้าแนะนำ
ใช่ใช่
ขอชื่อเลยครับเมนูแนะนำ
ปลาเกี๊ยวต้มยำไข่
ผักเกี๊ยวต้มยำไข่
ค่ะ
อันนี้เราห่อกันแบบตรงนี้เลย
ใช่เกี๊ยวที่ร้านจะห่อสดๆค่ะ จะไม่ห่อทิ้งไว้ เพราะว่าถ้าห่อทิ้งไว้มันไม่อร่อย ลูกค้าที่นี่จะรู้ว่าถ้าจะกินเกี๊ยวต้องรอแป๊บหนึ่งเร่งถ้าเร่งถ้ารีบกิน
นี่เดี๋ยวผมขอดูหน่อยให้นี่นะที่ห่อเมื่อกี้นี้
ใช่
ห่อกันแบบสดๆตรงนี้เลย
ค่ะ บะหมี่ของที่นี่เป็นบะหมี่ไข่อย่างดีเส้นเล็ก
เป็นบะหมี่ไข่เส้นเล็ก
ค่ะ เพราะไม่มีปัญญาทำเอง <laughs> ก็จะซื้อ
<laughs> เส้นเราไม่ได้ทำเองต้องซื้อ
แต่จะเลือกเส้นที่ดีที่สุดให้ลูกค้า ก็จะเป็นเมนู
<laughs>
recommend ของที่ร้านเหมือนกันเพราะบะหมี่ที่นี่ ไม่เหมือนที่อื่น
นะ
อ่ะเดี๋ยวลองชิม
<laughs> แล้วผมเห็นในนั้นมีไส้ด้วย
ใช่มีไส้มีตับค่ะ
อันนี้ก็คือ อ๋อ
ก็ถ้าลูกค้ากินเครื่องในก็ใส่ให้แต่ถ้าไม่สั่งก็จะไม่ใส่
อืม อ๋อ แล้วเมนูนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยเมนูที่ทำให้ผมอันนี้
ค่ะเกี๊ยวยำไข่55
แนะนำเนี่ย
บาท
55 บาท
ค่ะ
แม่ค้าบอกเป็นเมนูแนะนำอร่อยแน่แม่จ๋า
ลอง
<laughs> ต้องลองต้องลอง ไหนบะหมี่เป็นบะหมี่เส้นเล็กๆเลยนี
บะหมี่มันจะเป็นบะหมี่เส้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเหมือนที่เขาทำเองอ่ะเขาจะเป็นบะหมี่เส้นเล็กอย่างนี้
่ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำเอง
เราไม่ได้ทำเอง เราทำไม่ไหว
<laughs>
รสจัดได้นะคะ
ได้ครับ เอาเต็มที่เลยครับอย่างที่เคยขายนั่นแหละ
ถั่วที่นี่ก็คั่วเอง
อืม นี่เราจะได้เปรียบเขาก็ตรงที่ว่าเราคั่วเองนี่แหละ
ใช่แล้วก็ไม่คั่วทีละเยอะคั่วเต็มที่ก็คือวันเว้นวัน
อ๋อ คือถ้าเกิดเอาไว้ข้ามวันข้ามคืนมันจะเหม็นหืนด้วยใช่ไหม
มันไม่อร่อยอะค่ะมันไม่หอมใช่ให้อ่านดม
โดมมีโดมด้วยอ่ะ กลิ่นมันหอมจริงๆอ่ะ
อันนี้คือมะนาวแท้ๆไม่ผสมอะไรทั้งสิ้นไม่ว่ามะนาวจะถูกจะแพง
ก็ใช้มะนาวแท้ๆ
ที่นี้รับประกันว่ามะนาวแท้มะนาวลูกละ8 บาทก็ใช้มาแล้ว
<laughs>
อันนี้น้ำมันหมู
นี่
ค่ะ ลูกค้าทานเครื่องใน
ทานครับเอาเครื่องในด้วยผมเอาแบบเต็มที่เลยอ่ะ
แล้วก็ที่ร้าน เป็นหมูเด้งนะคะ
<laughs> นี่หมูเด้งคราวที่แล้วผมมากินก็อย่างนี้แหละครับนี่
ค่ะเป็นหมูเด้ง ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
ลูกชิ้นหมูที่นี่ใช้ลูกชิ้นหมูเมืองทอง
อ๋อ ว่ามันเด้งๆจังอันนี้เกี๊ยวแล้วได้ละ
เกี๊ยวสด
เกี๊ยวที่ทำสดๆเมื่อกี้นี้นี่
ใช่ มันจะโตโตแบบนี้แหละค่ะ
คลิปนี้ไม่มีกอเร็วนะผมจะไม่กอเร็วให้ดูนะนี่ให้ดูกันไปเรื่อย
เคี้ยวไปแล้ว เคี้ยวแล้วเต็มคำ แน่นอน
ๆแล้วลูกไม่ใช่เล็กๆอ่ะที่ห่อเมื่อกี้นี้
ใช่ ไข่
อันนี้คือไข่ลวก นี่
และน้ำซุปที่นี่ไม่มีชูรส
ไม่ใส่ชูรส ใสๆแบบนี้แล้วแม่ค้าบอกว่าไม่ใส่ชูรส
ในนี้จะเต็มไปด้วยเล้ง
อ๋อ เราจะเน้นไปที่กระดูกพวกเล้งพวกนี้นะ
ใช่ ค่ะเห็ดหอม
คือโดยไม่ต้องใช้ชูรส
หัวไชเท้าใช่เนี่ยค่ะ
ปลอดภัยแน่นอน
ใช่
สำหรับคนไม่กินชูรสผมแนะนำมาร้านนี้ได้เลย แหมดูสิคุณน่ากินไหมล่ะ นี่ครับผมได้มาแล้วนะอันนี้มีไลน์แมนมาเลยนะเป็นไง ถ้าอยากกินอยากโดนตามผมมาได้ตามพิกัดที่ผมบอกไปนะ แล้วก็นี่มาดูในถ้วยกันดีกว่าเนี่ย55 บาทแต่คุณดูเนี่ยโอ้โห เยอะโคตรครับ <laughs> แล้วดูนี่มันน่าสนใจตรงนี้แหละนี่เห็นไหมมีไข่ด้วยไหมไข่ลวก น่ากินไหม นี่แล้วผมจะให้ดูนะช้อนแล้วก็หมูเด้งนะเราได้มาสามก้อนเลยนะ อุ้ยช้อนตะเกียบหนีไปละนี่คุณดู เป็นไงหมูเด้งๆคราวที่แล้วผมมาชิมไปแล้ว วันนี้ผมก็เลยมาขอเขาถ่ายคลิปเลยไม่ได้นัดล่วงหน้าครับมาขอถ่ายเมื่อกี้นี่เลย นะก็เลยไม่รู้ว่ามีเมนูแนะนำอะไรบ้างนะครับไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาก็คือมาแบบจะๆเลยครับลูกไข่มันเด้งเนี่ยดึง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 น่ากินมาก โอ้โหคุณเลยเดี๋ยวทะลุกล้องให้ดูเลยไหม โอ้โหคนไปจะเละไหมเนี่ย อ่ะเละก็ยอม เพราะถ้าไม่คนเดี๋ยวก็ไม่เข้ากันอีกครับเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากันเดี๋ยวจะไม่กลมกล่อมเดี๋ยวมันต้องยอมเละนะ แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าได้อะไรบ้างนะ55 บาทกับเมนูนี้ราคาปกติเขา35 บาทครับ แล้วก็จะมีเป็นโจ๊กข้าวต้มแล้วก็ต้มเลือดหมูครับ แต่ว่าผมมาสะดุดตรงก๋วยเตี๋ยวนี่แหละรสชาติเขาแบบจัดจ้านดีครับจัดจ้าน เดี๋ยวนะ ขอชิมน้ำก่อนแล้วกัน อร่อยครับนี่น้ำเขาข้นๆเห็นไหม คือจะเป็นถั่วลิสงคั่วเอง แล้วมันจะหอมแบบนี้แหละ แล้วก็มะนาวสดๆกลิ่นก็จะไม่ได้โดดอะไรมากมายนะฮะ เพราะว่าเป็นมะนาวสด แต่ผมรับรองเลยว่ารสชาติอร่อยครับจัดจ้านเราจะได้ เล้งนี่ แล้วก็เป็นเกี๊ยวที่เขาห่อสดๆเลยตรงนี้นะนี่ที่ห่อสดๆเลย ถ้าคุณมาสั่งเขาก็จะห่อตรงนั้นเลย ถ้าเกิดลูกค้าเยอะหน่อยก็อาจจะช้านิดนึงนะเพราะว่าเขาห่อกันสดๆจะๆตรงนี้แล้วก็จะมีไส้กินไม่กินก็บอกเขานะเครื่องนงข้างในอะไรเงี้ยแล้วก็หมูเด้งครับ ตับ แล้วก็โอ๊ยไข่ลวกแตกไปแล้วผมคนเมื่อกี้เสียดายครับนี่แตกไปแล้ว นะ ไหนๆแตกแล้วนี่เอาซะเลย อร่อย <laughs> เส้นก็นุ่มดีครับ เดี๋ยวมาลองเกี๊ยวเลยนี่ที่เขาห่อกันเมื่อกี้เนี้ย นี่ มาลองดูก่อนว่าจะอร่อยขนาดไหนถ้าห่อสดๆแบบนี้ เดี๋ยวขอเคี้ยวแป๊บนึง ใช้หมูเด้งทำด้วย แล้วมันจะหอมๆครับ เด้งๆมันจะ <laughs> เดี๋ยวลิ้นพันเลย เนื้อสัมผัสมันจะเด้งๆครับ หยุ่นๆเด้งๆ เออ นี่อร่อยดีอร่อยดี อันนี้ผมชอบ อร่อยอ่ะ เส้นก็นุ่มให้ผมว่า ลงตัวครับ เล้งหัวไว้กินทีหลังดีกว่า ใช่ ขออภัยเสียงรถเลยครับผมอยู่ริมถนนพอดีเลย อยู่ติดถนนเลย มันก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูภาพ นั่นแหละครับ อาจจะใกล้ไปหน่อยครับเพราะโต๊ะมันใกล้ไปโต๊ะมันเล็กนะ เป็นโต๊ะแบบ ประมาณ1 ศอกอะ ประมาณนั้น เอาละครับเหมือนเช่นเคยไม่มีอะไรให้ดูแล้ว ส่วนใครอยากจะลองกินโจ๊กหรือว่าข้าวต้มแล้วต้มเลือดหมูอะไรก็มาลองได้นะฮะอยู่ตรงข้ามกับซอยบางกาก53เขาเรียกอะไรอำเภอเมืองตำบลบางกากครับหาไม่ยาก อยู่ใกล้ๆกับอะไรนะบ้านเอื้ออาทรบางใหญ่ตรงนี้ฮะแล้วก็หากมี ร้านอร่อยแนะนำมาได้นะครับ แล้วผมจะตามไป ตอนนี้หมดฝนละหวังว่านะเดี๋ยวผมจะตามไปชิมครับที่เขาแนะนำกันเข้ามาที่เพื่อนๆสมาชิกแนะนำมานะ คลิปนี้ไม่มีอะไรให้ดูแล้วครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชม อาจจะใกล้ไปหน่อยนะระยะ จะได้อบอุ่นครับอบอุ่นหน่อย <laughs> บ๊ายบายครับไม่มีอะไรละบ๊ายบาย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 